สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนค่ะวันนี้ยายอ้อยบ่ได้หาเพื่อนๆมากินอิหยังเด้อจ้าเพื่อนๆยายอ้อยจะมาแจ้งเพื่อนๆว่าช่องยายอ้อยมันมีปัญหาเนาะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอัน วันนี้วันที่ยัง วันนี้วันที่ <laughs> 23บอกค่ะเพื่อนๆวันนี้วันที่23เนาะ มาตอนประมาณ4 โมงเช้าของวันที่21นะคะเพื่อนๆ <coughs> เสียงยายอ้อยแหบ อันยังก็ล่ะ <coughs> อากาศเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น อันตอน4 โมงเช้าของวันที่21นะคะเพิ่น ห่าง อันนี้เพิ่นเนาะทาง YouTube เพิ่นมีข้อความมาแจ้งว่ายายอ้อยมีช่องยายอ้อยมีปัญหาเนาะค่ะเพิ่นมีอันข้อความมาแจ้งว่ายายอ้อยเฮ็ด ผิดกฎเฮ็ดผิดกฎวันนี้ เพิ่นเลยระงับโฆษณาเนาะระงับโฆษณาของอันช่องยายอ้อย เมื่อตอนนั้น คลิปสุดท้ายที่ยายอ้อยลงไปนั่นละจ้ะที่มันบ่มีโฆษณาคลิปที่ยายอ้อยกินข้าวกับตาปบนั่นละจ้ะเพื่อนๆวันนี้ กำลัง อันนี้อยู่ค่ะกำลังมีคนเพิ่นแก้ให้ยายอ้อยอยู่ ถ้าแก้บ่ได้ก็ช่องยายอ้อยก็อาจจะพุบปิดเนาะค่ะเพื่อนๆยายอ้อยก็เลยจะมาแจ้งเพื่อนๆว่า ถ้าแก้ได้เนาะยายอ้อยก็อีลงคลิปต่อ ถ้าแก้บ่ได้จ้ะถ้าแก้ปัญหาแก้บ่ได้ หรือหยุดอุบลอีหยังบ่ได้นะคะยายอ้อยก็อีหยุดเฮ็ดคลิปจ้ะหยุดถ่ายคลิปลงช่องของยายอ้อยให้เลยก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ยายอ้อยก็อีบ่เฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนาะยายอ้อยก็อีบ่เปิดช่องใหม่นะจ้ะแต่ว่าช่องยายอ้อยก็มีอยู่จ้ะ มีช่องอยู่ค่ะเพื่อนแต่ยายอ้อยก็อาจสิบ่เฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าต่อไปนานๆไปหรือว่ายายอ้อยไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี้หรือว่ายายอ้อยก็ซักอาจจะเอาลงก็บ่จักค่ะเพื่อนเปิดไว้แล้วแบบว่าเรา บ่สร้างรายได้อิหยังนะจ้ะแบบว่าเอาลงคลิปไว้เบิ่งเนาะเบิ่งเจ้าของซะนี่นะ เออเพิ่นหยังก็ล่ะเพิ่นแจ้งมาว่า ยายอ้อยนี่ผิดกฎยายอ้อยไปเอาโทรศัพท์ไปเบิ่งคลิปเจ้าของเนาะแต่ครั้งๆที่ยายอ้อยบ่เคยได้เบิ่งคลิปเจ้าของเลยค่ะเพื่อนๆว่าอันเพิ่นแจ้งมาความผิดของยายอ้อยก็หมายถึงว่าเพิ่นว่ายายอ้อยนี่ เบิ่งคลิปตัวเองเบิ่งคลิปตัวเองแล้วทั้งๆที่ยายอ้อยก็บ่ได้เบิ่งได้จ้ะเพื่อนๆตั้งแต่ยายอ้อยเริ่มหัดเฮ็ดคลิปมานี้ ตั้งแต่ยายอ้อยเริ่มเฮ็ดใหม่ๆจนผ่านเบิดทุกอย่างเนาะ จนผ่านสมองผ่านเพื่อสร้างรายได้มานะยายอ้อยบ่เคยได้เอาโทรศัพท์ยายอ้อยเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปตัวเองเลยจ้ะส่วนมากก็เอาโทรศัพท์ลูกชายหรืออิหยังเบิ่งเลยเอาโทรศัพท์ลูกชายมาเบิ่งก็ผิดอยู่บ่ค่ะเพื่อนๆเอาโทรศัพท์ลูกชายมาเบิ่งก็บ่แม่นเฮาอีเบิ่งตลอดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าของลูกชายเขาก็ต้องเฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังเขาก็ต้องเอาเรียนออนไลน์นะจ้ะ ก็บ่ได้แม่นว่าเขาเอามาเบิ่งตลอดเนาะ เอามาเบิ่งแต่เวลาเขาว่างหรือเวลาเขาลงคลิปไปเขาเอามาเบิ่งเช็คคลิปเขาเบิ่งซะเนี่ยจ้ะ นี่ละจ้ะเพื่อนๆยายอ้อยก็มาแจ้งเนาะ จะมาบอกว่าเพื่อนๆบ่จะมาบอกเพื่อนๆไว้ว่าช่วงนี้ยายอ้อยก็จะหยุดลงคลิปเนาะค่ะเพื่อนๆถ้าแก้ปัญหาได้ยายอ้อยก็อาจจะลงต่อถ้าแก้บ่ได้ยายอ้อยก็หยุดนะคะหยุดเฮ็ดช่องหยุดลงคลิปจ้ะเพื่อนๆยายอ้อยก็จะขอ ยายอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจยายอ้อยมาตลอดเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายอ้อยเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจยายอ้อยซอยยูซอยดันจนมาถึงอันนี้ คิดว่ายายอ้อยจะเสียใจบ่ก็บ่เสียใจนะคะเพื่อนๆแต่ก็เสียดายเพราะว่า ยายอ้อยก็เก็บเหรียญมาจนจะครบแล้วจ้ะ แล้วก็เสียดายนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเฮ็ดมาก็จนเก็บเหรียญจนได้ครบแล้วค่ะครบจำนวนที่เพิ่นจะโอนแล้วจ้ะยายอ้อยเฮ็ดนะคะอย่างอีกบ่หลายยายอ้อยคิดว่าอีก ประมาณกลางเดือนหน้านี่ อีกประมาณ2 อาทิตย์2 อาทิตย์กว่าๆยายอ้อยก็อีได้ครบแล้วจ้ะ แต่ว่าก็บ่เสียใจค่ะแต่ว่ามันก็เสียดายนิดหน่อยเนาะถ้าได้จักงวดแล้วค่อย เฮ็ดมาจนเมื่อยแล้วค่ะเพื่อนถ้าได้จักงวดแล้วค่อยมาหยุดก็อีบ่เป็นหยังหรอกจ้ะ แต่ก็บ่เสียใจค่ะเพื่อนๆถึงหยุดถึงยายอ้อยจะได้หยุดเฮ็ดยายอ้อยก็บ่เสียใจเลยแต่ว่ายายอ้อยก็ จะให้มาเปิดช่องใหม่ยายอ้อยก็บ่เฮ็ดแล้วค่ะบ่เฮ็ดเนาะถ้าแก้ปัญหาช่องเก่าบ่ได้ก็ช่องใหม่ก็คือบ่เปิดจ้ะเพื่อนๆยายอ้อยก็เลยมาแจ้งเพื่อนๆเนาะแล้วก็ยายอ้อยก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆพี่ๆที่คอย ซอยแก้ปัญหาให้ยายอ้อยเนาะ แล้วก็คนที่เป็นอัน <laughs> ซอยแก้ปัญหาให้ยายอ้อยมาตลอดที่ผู้อยู่บางเบียงล่างแล้วค่ะเพื่อนๆที่ซอย แนะนำซอยแก้ปัญหาให้ยายอ้อยตลอดจ้ะ ยายอ้อยก็เอ่ยซื้อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็คืออันบ่าวก็โดนเด้อค่ะเพื่อนๆ ซ่องบ่าวก็โดนคนบ้านนานะคะ อันเพื่อนๆก็ไปซอยเบิ่งคลิปไปซอยติดตามเพิ่นเบิ่งเด้อจ้ะมันเหตุเกี่ยวกับว่าแนวทางตัวเลขนี่ล่ะค่ะตัวเลข แนวทางนี่อย่างนี้ล่ะจ้ะคนที่ซอย เรืออัน <laughs> ซอยเรือยายอ้อยผู้อยู่เบื้องหลังเนาะพยายามซอยแนะนำยายอ้อยซอยเรือยายอ้อยทุกอย่างนะจ๊ะก็คืออันเบากระโดนคนบ้านนาเนาะค่ะซ่องอย่างนะซ่องเบากระโดนคนบ้านนานั่นแหละค่ะเพื่อนๆหากันไปอันติดตามไปส่งให้น้องเพิ่นเด้อจ้ะเพื่อนๆว่าน้องเพิ่น ก็ใจดีเนาะซอยแนะนำซอยนี้ซอยแก้ไขซอยยายอ้อยทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มมีหีเริ่มขึ้นไลฟ์สดให้มีอันโฆษณาตั้งแต่เริ่มใส่ รหัสพินรหัสอย่างเริ่มทุกอย่างค่ะ น้องเพิ่นก็ซอยแนะนำยายอ้อยทุกอย่างเนาะค่ะเพื่อนๆแล้วก็ส่งอันนั้นเนาะเด้อค่ะเพื่อนน้องมัน หนันอุบลอีกคนหนึ่งเนาะค่ะที่เคยซอยเลือซอยแนะนำยายอ้อยมานะคะเพื่อนๆจ้าคนนี้ละจ้าเพื่อนๆยาวเลย <laughs> ยายอ้อยก็อีมาแจ้งเพื่อนๆว่าซ่องยายอ้อยมีปัญหานะคะถ้า อันเพื่อนๆเพิ่นแก้ปัญหาให้ยายอ้อยได้เนาะ อัน ถ้าเพื่อนเพิ่นแก้ปัญหาให้ยายอ้อยได้ก็บ่แม่นนั่นล่ะค่ะบ่าวกระโดดคนบ้านนาล่ะเพิ่นอีคอยแก้ปัญหาให้เพิ่นก็หาปรึกษาคนนั้นคนนี้เนาะ ถ้าเพิ่นแก้ปัญหาให้ยายอ้อยได้ยายอ้อยก็จะลงคลิปต่อถ้ามันแก้บ่ได้ก็ ยายอ้อยก็จะหยุดวันนี้เนาะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าจะให้เปิดช่องใหม่ก็บ่ทันได้เปิดหรอกค่ะมันเมื่อยอยู่ <laughs> บ่แม่นเมื่อยใจที่ว่าเฮามันไปต่อบ่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆมันเมื่อยค่ะลงคลิปมาแต่ก่อนนะจ๊ะ จ้าพอดีละจ้าเพื่อนๆยายอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่คอยสนับสนุนยายอ้อยมาตลอดนะคะเนาะที่คอยช่วยเหลือยายอ้อยมาตลอดนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนยายอ้อยมาแจ้งในท่านี้นะคะเนาะสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเสือนะคะเพื่อน อาจจะกลับมาอีกอยู่ค่ะ